สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวเศรษฐกิจประจำวันนี้นะคะ ไอ บี Business Solution ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับวันนี้ มาติดตามภาพรวมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นวันนี้ว่ามีความเคลื่อนไหวในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะมาตรการต่างๆที่ออกมาดูแลนะคะวันนี้มีหลายเรื่องทีเดียวต้องติดตามกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการรับซื้อยางพาราวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาติดตามภาพรวมกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขณะเดียวกันค่ะ มีเรื่องของอาการทดลองใช้ไบโอดีเซล บี เจ็ด นะคะในรถเมล์ของปตท.ด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยวันนี้ใครที่รับชมรายการของเราสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เอส เอ็ม เอส ของท่านค่ะส่งมาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสามสี่ห้า นะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปดูกันที่เรื่องของค่าเงินบาทกันบ้างช่วงนี้ยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อวานนี้นะคะก็ปิดตัวขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าบาทสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐถือว่าสูงสุดในรอบ สิบหก ปีทีเดียวนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะทางด้านของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยออกมาแสดงความเป็นกังวลนะคะว่าสภาวะค่าเงินบาทที่แข็งค่าในตอนนี้จะส่งผลกระทบให้กับเรื่องของการส่งออกมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการเรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปดูแลค่าเงินบาทรวมถึงปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะหลังจากที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นสูงสุดในรอบ สิบหก ปีนะคะโดยค่าเงินบาทซื้อขายกันเมื่อวานนี้เนี่ยปิดตลาดอ่อนค่าลงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบสี่ สตางค์หลังจากที่แข็งค่าขึ้นไปถึง ยี่สิบเก้าบาทสิบเอ็ด สตางค์สูงสุดในรอบ สิบหก ปีซึ่งทางด้านของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีก็เห็นนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นควรเข้ามาดูแลโดยพิจารณาปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแต่ว่ารัฐบาลจะยังไม่มีมาตรการสกัดเงินทุนไหลเข้านะคะ ส่วนทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคารค่ะก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่าการแข่งค่าของเงินบาทนั้นจะเป็นระยะสั้นๆแล้วก็อยู่ในวิสัยที่จัดการได้แต่สำหรับระยะยาวเนี่ยเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นอีกพร้อมแนะนำนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นอาจเข้าซื้อเงินดอลลาร์เพื่อฝืนตลาดเล็กน้อยแต่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยนะคะ ทางด้านของคุณไพบูลย์พลสุวรรณาค่ะเป็นประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยก็ระบุนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยควรดูแลค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพอย่างน้อยเนี่ยสามเดือนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการซื้อขายเพราะว่าหากผันผวนตลอดเวลาผู้ประกอบการเนี่ยจะไม่สามารถปรับตัวได้นะคะ ส่วนทางด้านของคุณโชเกียรติคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ค่ะเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็ระบุนะคะว่าเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยทำให้ต้องปรับราคาส่งออกข้าวตามไปด้วย ซึ่งจะทำให้การส่งออกข้าวปีนี้ยากขึ้นอีกโดยปริมาณข้าวที่จะส่งออกลดลงเหลือเพียงหกล้านตันนะคะขณะที่ค่าเงินบาทของไทยสูงสุดในภูมิภาคเฉลี่ยร้อยละห้าโดยศูนย์วิจัยประเมินนะคะทางด้านของกสิกรเองเขาก็ประเมินว่าหากเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาถึงดอลลาร์ละ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ยอดการส่งออกจะลดลงเหลือร้อยละ หกจุดห้า จากที่กระทรวงพาณิชย์ประเมินไว้ที่ร้อยละ แปดถึงเก้า นะคะ ค่าเงินบาทก็มีทั้งผลดีผลเสียนะคะจะเป็นผลเสียสำหรับเรื่องของการส่งออกเพราะว่าราคาสินค้าจะแพงขึ้นแต่ว่าจะเป็นผลดีสำหรับผู้ที่นำเข้านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันที่เรื่องของโครงการรับซื้อยางพารากันบ้างค่ะวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาททีเดียวเพราะว่าเดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็จะสิ้นสุดโครงการนี้แล้วล่าสุดนะคะทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมาระบุนะคะว่าโครงการนี้มีส่วนช่วยทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะทางด้านของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุนะคะว่าจากการที่ทำการประเมินเรื่องของโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางหรือว่าโครงการรับซื้อยางพาราวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะสิ้นสุดโครงการนะคะท่านบอกว่าจากการที่ประเมินกันเนี่ยพบว่าสามารถพยุงราคายางในประเทศช่วงที่เกิดปัญหาราคาตกต่ำได้โดยราคายางปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ปรับเพิ่มสูงสุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนโดยราคาเนี่ยเกิน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าไม่ถึงเป้าที่ตั้งเอาไว้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โกดังในประเทศจีนและผู้ประกอบการมีปัญหาเรื่องการประกันภัยจึงมีการชะลอการรับซื้อยางส่งผลให้ราคาปรับตัวลดลง นอกจากนี้ค่ะมีปัญหาเรื่องของเงินบาทแข็งค่านะคะจาก สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์เหลือ ยี่สิบเก้า บาทต่อดอลลาร์ก็ส่งผลทำให้มูลค่ายางของไทยหายไปกิโลกรัมละ หายไปกิโลกรัมละประมาณ สาม บาทแต่ราคายางล่าสุดวันนี้นะคะก็พบว่ายางแผ่นดิบชั้น สาม ที่ตลาดกลางหาดใหญ่สงขลาอยู่ที่ แปดสิบหกบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมถือว่าอยู่ในระดับสูงแสดงให้เห็นว่าตลาดยังมีความต้องการส่วนการที่ยางออกสู่ตลาดน้อยลงในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงปิดหน้ากรีดยางผู้ประกอบการจึงแย่งกันซื้อนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากสิ้นสุดโครงการรับซื้อยางกระทรวงกระทรวงเกษตรนะคะจะติดตามสถานการณ์ต่อเนื่องหากราคาเริ่มปรับตัวลดลงก็จะพิจารณารับซื้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถใช้งบประมาณที่ค้างอยู่ได้ทันที ซึ่งจะมีเงินพร้อมเบิกให้อีก ห้าพัน ล้านบาทโดยจะเสนอให้คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.พิจารณาก่อนเสนอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นการออกมาสรุปภาพรวมค่ะโครงโครงการนี้จากทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเรื่องนี้ก็ต้องถามทางด้านของเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยนะคะว่าสามารถช่วยในเรื่องของปัญหาราคายางได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าท่านคือผู้ที่รู้ดีที่สุดนะคะก็ร่วมการแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของการนำเข้าลำไยของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะค่อนข้างจะมีข่าวดีเพราะว่าทางด้านของอินโดนีเซียนะคะเขามีการลงนามในใบประกาศแนะนำการนำเข้าสินค้าพืชสวนต่างๆจากเมืองไทยนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาผลปรากฏว่ามีหลายรายการทีเดียวหนึ่งในนั้นก็มีลำไยอยู่ด้วยนะคะ โดยนางสาวดุจเดือนสสนาวินค่ะเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช ระบุนะคะว่าตอนนี้ได้รับแจ้งจากนายชุมเจตกาญจนเกษรซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงจาการ์ตาที่อินโดนีเซีย ท่านบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะ ทางกระทรวงเกษตรของอินโดนีเซียเนี่ยมีการลงนามในใบประกาศแนะนำการนำเข้าสินค้าพืชสวนต่างๆก็มีทั้งลำไยแล้วก็หอมแดงแล้วรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนนี้อินโดนีเซียเนี่ยจะมีการนำเข้าสินค้าลำไยปริมาณ สองหมื่นห้าพัน ตันแล้วก็หอมแดงอีก หกหมื่น ตันซึ่งลำไยที่นำเข้าเกือบทั้งหมดเป็นสินค้าจากไทยและหอมแดงที่จะนำเข้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหอมแดงของไทยด้วยนะคะ ผู้นำเข้าอินโดนีเซียเนี่ยจะมีการนำใบแนะนำการนำเข้าจากกระทรวงเกษตรไปยื่นขอใบอนุญาตนำเข้าที่กระทรวงการค้าของอินโดนีเซียซึ่งจะออกให้ภายใน ห้า วันก็คาดว่าไทยจะสามารถส่งออกหอมแดงแล้วก็ลำไยไปยังอินโดนีเซียได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่ออินโดนีเซียออกประกาศอย่างเป็นทางการมาแล้วเนี่ยท่านก็ขอให้ผู้ส่งออกของไทยต้องประสานงานแล้วก็ติดตามรายละเอียดกับผู้นำเข้าของอินโดด้วยนะคะเพื่อที่จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและส่งออกทันตามเวลาที่กำหนด ขณะเดียวกันไทยของเราเองเนี่ยมีการส่งออกสินค้าลำไยนะคะไปที่อินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตันต่อปีนะคะคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทส่วนสินค้าหอมแดงไทยก็มีการส่งออกไปยังอินโดนีเซียเหมือนกันนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ตันต่อปีมีมูลค่าประมาณ สาม ร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อย ล้านบาททีเดียวนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่มกราคมนะคะจนจะถึงมิถุนายนค่ะที่จะถึงนี้นะคะก็จะมีการนำเข้าเข้ามาก็ถือว่าเป็นการลงนามล่าสุดระหว่างกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของ การใช้ไบโอดีเซล บี เจ็ด ในรถเมล์ของปตช.มีการทดลองใช้เรียบร้อยเดี๋ยวผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ